สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้จะพาทุกท่านไปท่องโลกลงทุนในมุมมองของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ วันนี้อาจารย์มาในหัวข้อ ท้อแท้-สิ้นหวัง มันเป็นตาท้ออะไรขนาดนั้น ไปฟังกันได้เลยค่ะ ตลาดหุ้นไทยในช่วงเร็วๆนี้ ผมคิดว่านักลงทุนจำนวนมากรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวัง เหตุผลในภาพใหญ่อาจจะเป็นเรื่องที่ดัชนีตลาดหุ้นตั้งแต่ต้นปี แตะระดับ 1,416 จุด ตกลงมาตลอดจนเหลือ 1,306 จุดในวันที่ 14 มิถุนายน 2567 หรือลดลงมาประมาณ 7.8% ซึ่งเป็นตลาดหุ้นที่ตกลงมามากที่สุดในโลกประเทศหนึ่ง หลังจากปีที่แล้วที่ดัชนีตลาดก็แย่ที่สุดในโลกแบบเดียวกัน และที่แย่ลงไปอีกก็คือ หุ้นไทยนั้นตกต่ำลงทั้งที่ตลาดหุ้นต่างประเทศหลักๆเนี่ยต่างก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างทั่วหน้า อันนี้ส่งจากการที่เศรษฐกิจโลกปรับตัวขึ้นโดดเด่นในขณะที่เศรษฐกิจไทยถดถอยลงมาก มองจากเหตุผลระยะสั้นแบบเทคนิคก็คือ หุ้นไทยตกเพราะนักลงทุนต่างชาติขายสุทธิหุ้นในตลาดค่อนข้างมาก และเป็นการขายต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้ สูงถึงเกือบแสนล้านบาท ในเวลาไม่ถึง 6 เดือน ซึ่งก็เป็นการขายสุทธิที่สูงมากเมื่อเปรียบเทียบกับอดีตในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ที่ต่างชาติขายเฉลี่ยปีละประมาณ 1 แสนล้านบาท รวมแล้วขายมาแล้วประมาณ 1 ล้านล้านบาท แต่การขายสุทธิโดยตัวของมันเองก็ไม่ได้แปลว่าหุ้นจะต้องลงเสมอไป ตัวอย่างเช่นในหุ้นตลาดเอเชียเนี่ยส่วนใหญ่ในช่วงนี้ต่างก็ถูกขายสุทธิเช่นเดียวกัน แต่ตลาดหุ้นก็ไม่ได้ลง ว่าที่จริงตลาดหุ้นเวียดนามในช่วงนี้ก็ถูกขายสุทธิจากต่างชาติหนักมาก แต่ดัชนีหุ้นยังปรับตัวขึ้นถึงประมาณ 13% นับจากต้นปี หรืออย่างดัชนีฮั่งเส็งของตลาดฮ่องกงเองเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นประมาณ 6% ทั้งที่มีปัญหาตกลงมาหนักถึงประมาณ 10% ในช่วงต้นปี การที่ดัชนีตลาดหุ้นไทยตกลงมาประมาณ 7-8% ในเวลาประมาณ 6 เดือน ถ้ามองจากสถิติในอดีตก็อาจจะบอกว่าไม่ถึงกับรุนแรงมาก และส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีใครถอดใจและเกิดความท้อแท้หรือสิ้นหวังกับตลาดหุ้น เหตุผลสำคัญก็คือนักลงทุนส่วนบุคคลรายย่อยส่วนใหญ่ก็เป็นนักเทรด หรือซื้อขายหุ้นระยะสั้นที่สามารถทำกำไรในตลาดหุ้นได้ แม้ในยามหุ้นตก กล่าวคือช่วงระยะเวลาที่หุ้นตกนั้นมักจะมีช่วงเวลาที่หุ้นจะเด้ง หรือดีดตัวขึ้นอาจจะพอๆกัน ดังนั้นพวกเขาก็สามารถช้อนซื้อหุ้นในช่วงที่ตก และขายในช่วงที่หุ้นขึ้นทำกำไรได้เสมอ แต่ในช่วงนี้ดูเหมือนว่าช่วงที่หุ้นจะปรับตัวขึ้นนั้น สั้นมาก บางทีแค่ 2-3 ชั่วโมงในตอนเช้า โอกาสที่จะทำกำไรน้อย แต่โอกาสขาดทุนสูง ทำให้หมดกำลังใจที่จะเล่น ในส่วนของนักลงทุนระยะยาวแบบ VI ซึ่งก็มักจะเป็นนักลงทุนรายใหญ่ขึ้นมาและเน้นการลงทุนโดยอิงกับพื้นฐานของกิจการนั้น ในอดีตแม้ว่าตลาดหุ้นโดยรวมอาจจะไม่ดี แต่ตลอดเวลาก็มีบริษัทหรือหุ้นที่มีผลประกอบการที่ดี หรือมีพัฒนาการหรือสตอรี่ที่ดี ที่ทำให้นักลงทุนแห่เข้าไปเล่น ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นได้โดดเด่นเหนือดัชนีมาก ทำกำไรให้กับนักลงทุนรายใหญ่ได้เป็นกอบเป็นกำ ขณะที่นักลงทุนรายย่อยจำนวนมากที่เข้าไปร่วมเก็งกำไร ก็สามารถทำกำไรได้ทุกวัน แต่ในช่วงเวลานี้ดูเหมือนว่าหุ้นที่เคยวิ่งกันคึกคักและราคาปรับตัวขึ้น บางตัวนี่เหมือนติดจรวด เพราะบริษัทมีสตอรี่ที่ดี มีผลประกอบการที่เติบโตอย่างโดดเด่นต่อเนื่องมาหลายไตรมาส หรือหลายปีจนทำให้หุ้นมีมูลค่า หรือ Market Cap สูงลิ่วเกินกว่าพื้นฐาน เพราะหุ้นถูก corner กลับตกลงมาต่อเนื่องแบบ corner แตก ราคาหุ้นลดลงมาเกิน 30-40% และไม่รู้จะหยุดตกเมื่อไหร่ ความหวังของนักลงทุนที่เน้นแนวหุ้นพื้นฐานในช่วงเร็วๆนี้ก็แทบจะเหลือเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือ ผลประกอบการของบริษัทหรือหุ้นที่ตนเองลงทุน ที่จะออกมาดีพอที่จะขับเคลื่อนราคาหุ้นให้กลับมาเป็นขาขึ้นใหม่ ความเชื่อของพวกเขาก็คือ หุ้นเหล่านั้นเป็นหุ้นที่ดี และยังมีโอกาสกลับมาเติบโตใหม่ เมื่อสภาวะเศรษฐกิจดีขึ้นตามสภาวะเศรษฐกิจโลก หรือไม่บริษัทก็เก่งขึ้น สามารถกินส่วนแบ่งตลาดจากคู่แข่งได้เพิ่มขึ้น ผลประกอบการที่ออกมาตั้งแต่ช่วงต้นปีสำหรับหลายๆบริษัทนั้น เรียกว่าแทบจะเป็นหายนะ บางบริษัทก็อาจจะมีปัญหาหนี้สินที่เป็นหุ้นกู้ที่อาจจะไม่สามารถชำระได้ ดังนั้นหุ้นก็ถล่มทลายหลังจากที่ทยอยลดลงมาต่อเนื่องยาวนานแล้ว อีกหลายๆบริษัทที่เคยถูกมองถึงแม้ว่าจะเป็น super stock นั้น ผลประกอบการออกมาไม่ได้หายนะ แต่น่าผิดหวัง เพราะนักลงทุนเคยหวังไว้สูงว่าอย่างน้อยกำไรจะต้องโต2หลัก และไม่ลดลง แต่ผลที่ออกมาก็คือ การเติบโตลดลงอย่างเห็นได้ชัด และก็เป็นการลดลงต่อเนื่องมา อาจจะหลายไตรมาสแล้ว เช่นเดียวกับราคาหุ้นที่ทยอยลดลงมาสอดคล้องกับหุ้นมีอาการคอร์เนอร์แตกมาก่อนแล้ว และดังนั้น การที่บริษัทก็ยังมีกำไรที่ดีอยู่ เพียงแต่โตช้าลงหรือไม่โต จึงไม่สามารถที่จะหยุดการตกลงมาของหุ้นได้ หุ้นขนาดใหญ่บางตัวที่เป็นเป้าหมายของการขายหุ้นของนักลงทุนต่างชาตินั้น ประกาศผลประกอบการที่ดี และเติบโตน่าประทับใจมาก ซึ่งก็ช่วยให้คนที่ลงทุนถืออยู่ มีความหวังว่าจะทำให้ราคาหุ้นที่ซบเซามาตลอดนั้นคึกคักขึ้น เพราะนั่นก็คือความหวังเดียวที่เหลืออยู่ แต่ข้อเท็จจริงกลับกลายเป็นว่าราคาหุ้นกลับตกลงมาแรง ความเชื่อที่ว่าผลประกอบการของบริษัทเป็นพ่อทุกสถาบันในวงการหุ้น นั่นคือถ้าผลประกอบการดีมากหุ้นจะต้องวิ่งอย่างแรง ถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงในยามนี้ และถ้าผลประกอบการไม่สามารถที่จะทำให้หุ้นขึ้นได้ หุ้นจะไปได้ยังไง เราจะรออะไรได้อีก และทั้งหมดก็คือความท้อแท้-สิ้นหวังในตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้ ซึ่งก็แสดงออกผ่านปริมาณการซื้อขายหุ้นต่อวันที่ลดลงมาเรื่อยๆ และผมเชื่อว่าลดลงในทุกกลุ่ม ตั้งแต่นักลงทุนหุ้นรายวัน ไปจนถึงรายใหญ่และเหล่า VI แม้แต่คนที่ถือยาวแบบไม่คิดจะขาย ประเด็นสำคัญก็คือ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้เป็นเรื่องชั่วคราวแค่ไหน นี่เป็นช่วงเวลาตีสี่อย่างที่คนพูดกันในวงการหุ้นหรือไม่ ความหมายก็คือเป็นเวลาที่มืดมิดที่สุด แต่ก็ใกล้ถึงเวลาสว่างแล้ว นักเล่นหุ้นระดับเซียนจะต้องเข้ามาช้อนซื้อหุ้นก่อน เพื่อที่จะทำกำไรงดงามเมื่อถึงวันใหม่ที่ฟ้าสดใส หุ้นก็จะขึ้นมโหฬารอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดหรือไม่ แต่ส่วนตัวผมเองนั้นมองว่าปัญหาของหุ้นไทยอาจจะไม่ใช่ปัญหาชั่วคราว แต่เป็นปัญหาถาวรที่เกิดจากโครงสร้างที่แก้ไขยาก โครงสร้างเหล่านั้นเดิมทีเป็นสิ่งที่เอื้ออำนวยต่อเศรษฐกิจไทยและตลาดหุ้นไทยมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปเมื่อสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ แต่แน่นอน ในขณะที่เราไม่ได้ตระหนักและไม่ได้ปรับโครงสร้างตามที่ควรจะเป็น ผลก็คือเรากำลังอยู่ในสภาวะที่ไม่เอื้ออำนวยให้เศรษฐกิจเติบโตต่อไปได้ ซึ่งก็ส่งผลให้ตลาดหุ้นเติบโตไปได้ยาก และก็จะเป็นแบบนั้นไปยาวนานและไม่สามารถกลับไปสู่สภาวะเดิมได้อีก โครงสร้างแรกที่กำลังส่งผลอย่างรุนแรง และชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ก็คือ เรื่องของประชากรที่แก่ตัวลงอย่างรวดเร็ว ขณะที่จำนวนคนเกิดใหม่น้อยลงอย่างรวดเร็วยิ่งกว่า ผลก็คือจำนวนคนทำงานสร้างผลผลิตหรือ GDP ลดลง และจะลดลงไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกับประสิทธิภาพที่จะลดลง เพราะคนทำงานที่แก่ตัวลงและมีความรู้ทางเทคโนโลยีไม่พอ โครงสร้างที่ 2 ก็คือเรื่องของระบบการปกครองประเทศที่จะเป็นเครื่องจักรสำคัญในการนำและปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์และแนวทางในการบริหาร โดยเฉพาะทางเศรษฐกิจและการเมืองของประเทศให้สอดคล้องกับยุคสมัย ในความเห็นของผมก็คือโครงสร้างที่เป็นอยู่นั้น น่าจะค่อนข้างล้าสมัย และก็ไม่สามารถปรับเปลี่ยนไปได้รวดเร็วพอ เฉพาะอย่างยิ่งก็คือระบบของเราไม่สามารถตอบสนองต่อเจตจำนงเสรีของประชาชนที่แท้จริงได้เพียงพอ และรัฐบาลก็ไม่สามารถมีเสถียรภาพเพียงพอที่จะปฏิบัติตามเจตจำนงนั้น และทั้งสองอย่างนั้นเปลี่ยนยากมาก โครงสร้างที่ 3 ก็คือ โครงสร้างของบริษัท ซึ่งก็เป็นผู้เล่นหลักในเศรษฐกิจที่ประกอบไปด้วยอุตสาหกรรมยุคเก่า หรือยุคปัจจุบันที่กำลังอิ่มตัว บริษัทใหญ่ๆในตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้มีการสร้างธุรกิจที่ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่จะสร้าง S-curve หรือการเติบโตใหม่ๆขึ้น หรือพยายามก็ยังไม่สำเร็จ ขณะที่คู่แข่งซึ่งก็คือประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน ที่เคยเป็นรองไทยในอุตสาหกรรมรุ่นเก่า ขณะนี้เนี่ยกลับนำไทยในอุตสาหกรรมใหม่ๆ ข้อสรุปก็คือ โครงสร้างที่เป็นเสาหลักในการเติบโตทางเศรษฐกิจและตลาดหุ้นของเรานั้น เริ่มเสื่อมโทรมลงอย่างรวดเร็ว อาจจะประมาณ 10-15 ปีมาแล้ว การรัฐประหารเมื่อ 10 ปีที่แล้วแทบจะทำให้การพัฒนา หรือปรับปรุงโครงสร้างโดยเฉพาะทางการเมืองสะดุดหยุดลงอย่างสิ้นเชิง สิ่งที่ยิ่งน่าห่วงก็คือ การเสื่อมลงนั้นยังไม่หยุดและอาจจะแย่ลงเรื่อยๆ โดยเฉพาะในด้านของประชากรที่ทัศนคติของคนไทยเปลี่ยนไปมากในแง่ที่ไม่อยากมีลูก ซึ่งก็อาจจะส่งผลไปถึงการลดลงของแรงขับดัน ที่จะสร้างอนาคตและจบลงที่การขาดความฝัน และความหวังที่จะสร้างตัวหรือความมั่งคั่งให้กับตนเอง และนั่นก็คือการจบลงของการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างแท้จริง และแม้ว่ามุมมองทางเศรษฐกิจในระยะยาวจะไม่ดีเลย แต่ราคาหุ้นของไทยก็ยังไม่ถูกพอแบบในตลาดหุ้นจีน ดังนั้นเหตุผลของการซื้อหุ้นไทยจึงน่าจะมีน้อยมาก โดยเฉพาะในสายตาของนักลงทุนต่างประเทศที่มีโอกาสเลือก และนั่นก็คือเหตุผลที่พวกเขาขายหุ้นไทยมาตลอด และก็คงจะยังขายต่อไป ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับท้อแท้-สิ้นหวัง ในแบบฉบับดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ ทุกท่านคิดเห็นเป็นอย่างไรคอมเมนต์อย่างสุภาพใต้คลิปนี้ และมองว่าหุ้นไทย นี่คืออยู่ในช่วงตีสี่หรือว่าเพิ่งเริ่มตีหนึ่งอะคะ คอมเมนต์ด้วยนะ <laughs> อยากทราบจริงๆว่าทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเนาะ แต่เอาละไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะพอมีหวังไหมแต่อย่างที่ทราบว่าเราน่ะได้กรรมการผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์คนที่ 14 คนใหม่แล้วล่ะค่ะ คุณอัศเดชคงสิริ ซึ่งจะเริ่มมาปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์เนี่ยตั้งแต่วันที่ 19 กันยายน 2567 เป็นต้นไป ก็มาแทนดร.ภากรนั่นเองนะคะ เข้ามารับตำแหน่งในช่วงนี้ที่ตลาดก็ไม่ค่อยจะดีขนาดนี้นะคะ แต่ถ้าหากดูจากฝีมือที่ผ่านมา คุณอัศเดชก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ เพราะเขาเป็นหัวหน้าทีมที่ปรึกษาทางการเงินดีลอยท์ประเทศไทย นี่คือบริษัทที่ปรึกษาทางการเงินระดับ Big 4 นะคะ แล้วคุณอัศเดชเนี่ยก็มีประสบการณ์ทางด้านการทำงานกับองค์กรขนาดใหญ่ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยมากว่า 30 ปีละ และก็มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านวาณิชธนกิจ นอกจากนี้ก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ฟินันซ่าปี 2563 ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินบริษัทการบินไทยนั่นเองค่ะ และก็เคยร่วมงานกับศาสตราจารย์พิเศษกิติพงศ์อุรพีพัฒนพงศ์ ประธานกรรมการบริษัท Baker and McKenzie จำกัด ซึ่งก็เป็นบริษัทที่ปรึกษาทางกฎหมายของการบินไทยเช่นเดียวกัน ปัจจุบันนี้ศาสตราจารย์พิเศษกิติพงศ์ก็เป็นประธานตลาดหลักทรัพย์คนใหม่เนี่ยแหละค่ะ จับตาจากนี้ต่อไปนะคะ ท่านน่าจะมีบทบาทหน้าที่แล้วก็พอทำงานร่วมกับคุณอัสเดชที่เคยร่วมงานกันมาเนี่ย น่าจะได้เห็นตลาดหุ้นไทยในอีกบทบาทหนึ่งที่เข้มงวดขึ้นและมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมามากขึ้น และน่าจะช่วยกระตุ้นให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ย เป็นที่น่าสนใจให้กับตลาดโลกได้ อันนี้เราอาจจะต้องให้เวลาในการทำงานด้วย แล้วก็ จับตากันให้ดีค่ะ เพราะว่าไม่ธรรมดาทั้งสองท่านนี้นะคะ เอาละค่ะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมจิมขอ 68 ไลค์ให้จิมด้วยนะ แล้วก็ใครกดไลค์ขอให้รวยๆๆจ้า จิมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ